اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد، والقلوب تذوب كأن الليلة عيد.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ 02-1846810 0818129615 สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์เรากลับมาพบกันนะครับกับรายการมุสลิมไทม์ยามเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ 5 ครับท่านผู้ชมครับความห่วงใยเรายังมีด้วยกันตลอดเวลาเรื่องวิชาการและสังคมเรายังนำเสนอท่านอย่างต่อเนื่องนะครับและในช่วงต้นนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปรับรู้และช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนพร้อมๆกันนะครับในช่วงของห่วงใยด้วยใจรักครับ ช่วงห่วงใยด้วยใจรักด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย วันนี้ทีมงานของเราได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนพี่น้องที่มัสยิดดารุลมุฮซินีนบ้านดอนซึ่งได้รับคำแนะนำและการลงพื้นที่ในการช่วยเหลือผู้เดือดร้อนจากท่านประธานชุมชนและคณะกรรมการมัสยิด ซึ่งในวันนี้ทางรายการมุสลิมไทม์และคณะกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยได้รับเกียรติจากท่านอิหม่ามประจำมัสยิดท่านอาจารย์อรุณบุญชมผู้ได้รับความเห็นชอบให้ดำรงตำแหน่งจุฬาราชมนตรีท่านได้ให้เกียรติมาร่วมมอบซะกาตและกล่าวนะซีฮัตให้กับผู้ได้รับซะกาตทุกคนในครั้งนี้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุขสันติและความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮ์ ได้ ประสบแด่ทุกๆท่านนะครับที่ได้ มาร่วมกันในวันนี้ นำต่อความดี นะครับมา สู่พี่น้องทั้งหลาย เรื่องของซะกาตเป็น รุกลอิสลามประการที่3ที่มีความสำคัญ ได้ถูกกล่าวไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ควบคู่กันกับการปฏิบัติละหมาด ถึง32ครั้งศาสนาเปรียบเสมือนบ้าน ถ้าไม่มีเสาก็คือละหมาด บ้านก็ต้องล้มลง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านจึงได้กล่าวว่า อัลศอลาตุอิมาดุดดีน ฟะมันอะกามะฮาฟะกัดอะกามัดดีน วะมันตะรกะฮาฟะกัดฮะดะมัดดีน ซึ่งก็มีความหมายว่า ละหมาดคือเสาของศาสนา ผู้ใดดำรงละหมาดไว้ เท่ากับผู้นั้นดำรงศาสนาเอาไว้ และผู้ใดทิ้งละหมาด ก็เท่ากับผู้นั้นทำลายศาสนา นะครับเพราะฉะนั้นละหมาด กับซะกาตจึงถูกกล่าวมาคู่กันในฐานะว่าละหมาดคือเสาของศาสนา และซะกาตก็คือเสา ของสังคม การช่วยเหลือกันในศาสนาอิสลามนั้น มีทั้งสมัครใจและมีทั้งภาคบังคับแต่ศาสนาจะไม่รีรอให้คนต้องละเลยในการให้ความช่วยเหลือเมื่อเขามีความสามารถจึงบังคับให้คนรวย คนรวยในที่นี้ก็หมายถึงคนที่มีเงินเก็บเอาไว้ตามจำนวนที่ศาสนาได้กำหนด และครบรอบปี ก็จำเป็นต้องนำเงินส่วนหนึ่ง ก็คือ 2.5% หรือร้อยละ10สลึง ถ้ามีแสนหนึ่งก็ 2,500 บาท จำเป็นต้องนำมาจ่ายเป็นซะกาต ซะกาตก็คือการให้ เพื่อให้คนที่ด้อยโอกาสกว่า8จำพวกที่อัลกุรอานได้ระบุเอาไว้นั้น เขาสามารถที่จะ ดำรงชีวิตได้อย่างมีเกียรติ นะครับนั่นคือเป้าหมายของศาสนาก็ขอให้ พี่น้อง สำหรับคนที่มีฐานะ และมีเงินเก็บ ตามเกณฑ์ที่ศาสนาได้กำหนดเอาไว้แจกจ่ายช่วยเหลือให้กับผู้ที่ ประสบภัยหรือยากไร้ในโอกาสต่อไปนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ทางคณะกรรมการและก็ผู้เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ นะครับของ มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยที่ได้นำซะกาตมาเพื่อมอบให้แก่พี่น้องในวันนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
การนะซีฮัตของท่านอิหม่ามอาจารย์อรุณบุญชมผู้ได้รับความเห็นชอบให้ดำรงตำแหน่งจุฬาราชมนตรีในครั้งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ให้ความรู้และเป็นการตักเตือนผู้คนในสังคมในการที่จะร่วมมอบซะกาตเพื่อเป็นการผลักดันสังคมให้เจริญก้าวหน้าต่อไป ทางรายการมุสลิมไทม์ร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนต้องขอขอบพระคุณท่านอิหม่ามอาจารย์อรุณบุญชมผู้ได้รับความเห็นชอบให้ดำรงตำแหน่งจุฬาราชมนตรีที่ได้สละเวลามาพบปะผู้ที่ได้รับซะกาตในวันนี้ทุกท่านที่มัสยิดดารุลมุฮซินีนบ้านดอน สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนเหนียวนุ่มอร่อยนานคิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ 02-1846810 0818129615 สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ขาดความมั่นใจในตนเอง ประมาททุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กรสถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะ 02-1846810 081-812-9615 ความหลากหลายทางสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องมุสลิมอยู่กันในหลายพื้นที่ของประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือการรวมตัวกันการให้เกิดความสามัคคี ท่านผู้ชมครับเรื่องราวของพี่น้องในแต่ละพื้นที่นั้นอาจจะมีความเหมือนและแตกต่างวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปสัมผัสกับบรรยากาศที่น่าสนใจนะครับของพี่น้องมุสลิมในช่วงของแวดวงมุสลิมครับ ประเทศไทยมีอิสระในการนับถือศาสนา ถึงแม้จะมีความเชื่อที่ต่างกันแต่ความเป็นคนไทยก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความมีไมตรีและการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดก็ตาม ฝ่ายซะกาตและสังคมสงเคราะห์คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ได้ดำเนินการในการช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมไฟไหม้หรือความเดือดร้อนอื่นๆในทุกๆภูมิภาค โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ผ่านมาพี่น้องในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ถูกผลกระทบจากภาวะน้ำท่วมทำให้บ้านเรือนเสียหายเป็นจำนวนมาก และที่ตำบลมูโนะ ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ระเบิดทำให้พี่น้องไม่มีที่พักอาศัยกันเป็นจำนวนมาก ทางฝ่ายซะกาตและสังคมสงเคราะห์คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยจึงได้ลงพื้นที่ไปที่ตำบลมูโนะและดำเนินการช่วยเหลือในครั้งนี้ ในช่วงแวดวงมุสลิมวันนี้เราจะมาฟังรายละเอียดจากท่านประธานฝ่ายซะกาตและสังคมสงเคราะห์ในการลงพื้นที่ช่วยเหลือในครั้งนี้กันเลยครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบนะครับกับพี่น้องผู้มีศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องซึ่งชมรายการนะครับซึ่งรายการนี้เป็นรายการที่ได้ให้เกียรติได้ให้โอกาสนะครับฝ่ายซะกาตและสังคมสงเคราะห์ของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนั้นได้มีโอกาสมานำเสนอภารกิจนะครับซึ่งเราทำกันอย่างต่อเนื่องต้องขอขอบคุณอาจารย์สมานงามขนงนะครับที่ได้มีการติดต่อพูดคุยแล้วก็ ให้รายการนี้นะครับสามารถนำมานำเสนอได้พี่น้องครับก็อยากจะนำเสนอในช่วงของ การทำงานของฝ่ายซะกาตและสังคมสงเคราะห์ของคณะกรรมการกลางในช่วงท้ายเนี่ยนะในช่วงที่ก่อนจะหมดวาระเพราะตอนนี้หมดวาระแล้วก็มีการคัดเลือกใหม่กันแล้วนะครับก็คงจะทำงานกันอย่างต่อเนื่องเมื่อวันที่ 10 11 12 มกราคมที่ผ่านมานี่ครับไม่กี่วันเนี่ยนะฮะ ผมและคณะได้มีโอกาสลงไปนะจริงๆภารกิจหลักเลยก็คือนัดหมายกันไว้นานแล้วนะว่าจะไปสรุปเรื่องที่เกี่ยวกับช่วยเหลือพี่น้องที่บ้านมูโนะหรือตลาดมูโนะนะซึ่งไป2ครั้งแล้วครั้งที่3นี่ก็คงจะสรุปจบนะแต่ระหว่างที่เรากำลังเตรียมการกันไปที่เรียบร้อยเนี่ยนะครับก็เกิดเหตุอุทกภัยใหญ่ขึ้นที่5จังหวัดชายแดนภาคใต้โอ้โหเป็นอุทกภัยที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนเลยยิ่งพอผมลงไปในพื้นที่เนี่ยพี่น้องความเสียหายเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ประเมินไม่ได้นะครับผมไม่ทราบว่า3ปีนี้จะฟื้นฟูได้หรือเปล่า นะฮะเราก็ฮือฮากันพอสมควรกับช่วงแรกๆมีการลงไปช่วยเหลือกันอะไรกันนะฮะก็เต็มไปหมดเลยจนพี่น้องในพื้นที่บอกน่าจะเป็นบะหมี่อยู่แล้วกินบะหมี่แห้งกันอะไรกันนะครับบางคนเอาข้าวไปให้อะไรไม่ให้ก็ทำไม่ได้เพราะว่าหม้อไหกระทะไม่เหลือเลยไปบ้านพังเป็นพันๆหลังพี่น้องความแรงของน้ำเนี่ยบ้าน2ชั้นเนี่ยถูกหักครึ่งเป็นพันๆหลังความเสียหายประเมินค่าไม่ได้นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาเราก็เลยมีการรับบริจาคเพิ่มเติมก็มีคนบริจาคเพิ่มเข้ามาจากจังหวัดต่างๆโดยเฉพาะพี่น้องในภาคเหนือนะครับจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายก็จะเพราะว่าพี่น้องก็บอกว่าทางนู้นเขาอยู่ไม่เดือดร้อนไม่ลำบากแต่จริงๆก็พอสมควรแหละครับเพราะว่าภัยหนาวเวลามีหนาวมามันก็หนักพอสมควรพี่น้องครับผมได้ลงไปในพื้นที่ก็ไล่ให้เห็นเลยว่าวันที่10เนี่ยนะครับ ได้ไปนัดพบกับคณะทำงานโดยมีท่านรองผู้ว่าสิทธิชัยซึ่งท่านย้ายจากนครนายกแล้วก็ท่านไปอยู่เป็นรองผู้ว่าอยู่ที่นราธิวาสพอดีท่านเป็นมุสลิมด้วยอะไรด้วยท่านเพิ่งย้ายไปประมาณ10กว่าวัน นะฮะก็ไปได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้รับผิดชอบเรื่องนี้เราก็ไปประชุมกันนะประชุมกัน2เรื่องเรื่องแรกก็คือเรื่องนะฮะซึ่งผมจะไปสรุปว่าการที่ไปมูโนะเนี่ยจะไปทำอะไรยังไงและจากนั้นก็จะประชุมต่อว่าเราจะช่วยเหลือในเรื่องของอุทกภัยยังไงนะครับก็เป็นที่เรียบร้อยพอวันที่11นะฮะ10 โมงเราก็ไปนัดกันพี่น้องครับบ้านมูโนะเราได้รับเงินบริจาคมาประมาณ 1,600,000 กว่าบาทนะครับเราก็เลยมีการให้พื้นที่คือกำนันประเสริฐอาแวร์ซึ่งเป็นกำนันอยู่ที่นั่นแล้วก็กลุ่มอสมกลุ่มมุสลิมะตั้งเป็นคณะทำงาน นะครับแล้วก็ประชุมหารือสรุปผลออกมาสรุปกันออกมาว่า เราจะช่วยคนประมาณไม่เกิน100รายโดยมีเงื่อนไขว่าหนึ่งหญิงม่ายที่มีภาระก็คือหญิงม่ายที่มีลูกกำลังเรียนอยู่ก็คัดได้ประมาณ 70-80 คนนะครับ 70-80 คนนะแล้วก็ลงพื้นที่นัดหมายทานอาหารกันเลี้ยงอาหารกันเสร็จก็แจกเงินแค่ 2-3 พันต่อรายนะฮะแค่ 2-3 พันต่อรายแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราได้มีการเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเราจะส่งเงินนะครับให้คนกลุ่มนี้เป็นรายเดือน800 บาทถึง 1,000 บาทไม่เกิน 1,000 ไม่ต่ำกว่า 800 ขึ้นอยู่กับภาระที่รับผิดชอบก็จะส่งทุกเดือนเป็นเวลา1ปีแล้วก็จะมีเงินเหลืออีกประมาณ 5-6 แสนเราก็ตั้งเป็นกองทุนพี่นะเพราะตอนนี้คนที่นั่นเนี่ยไม่มีอาชีพเพราะมันระเบิดหมดก็ไม่รู้จะทำไงตอนนี้แยกย้ายกันไปก็เลยตั้งงบอีกประมาณ 5-6 แสนบาทนะซึ่งงบตรงนี้เนี่ยอยู่ในการดูแลของคนกลุ่มนี้ฮะนายกำนันบ้างผู้ใหญ่บ้านอสม.แล้วก็กลุ่มมุสลิมะสตรีนะครับแล้วก็ให้เขาพิจารณากันเองให้มีการกู้ยืมโดยไม่มีดอกเบี้ยนะครับตามหลักการและที่สำคัญคือให้ผ่อนได้เป็นเวลาถึง30 เดือนนะ 10,000 บ้าง 20,000 บ้าง 30,000 มันก็แล้วแต่ความจำเป็นแล้วแต่เงื่อนไขแล้วแต่ที่เสนอมาเราก็มีเงื่อนไขในการค้ำประกันในอะไรหลังจากที่หมด30 เดือนแล้วเนี่ย เราก็คงจะรวบรวมเงินหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ถ้ายังมีความจำเป็นรวบรวมเงินจำนวน 5-6 แสนเนี่ยให้ครบหรือถ้าไม่ครบมีการไม่จ่ายบ้างอะไรก็เอาตามที่เหลือแล้วก็มอบให้เขามอบให้หมู่บ้านเนี้ยอาจจะไปทำโรงเรียนอาจจะไปทำบะแลสำหรับละหมาดหรืออาจจะไปทำอะไรหมดภาระของเรานั่นคือเรื่องมูโนะนะครับก็ทำดีแล้วครับเรื่องมูโนะก็คงจะประมาณนี้เงินล้านกว่าบาทที่ผมได้รับบริจาคมานะครับก็ได้ดำเนินการไปตามที่ได้แจ้งไว้ล่วงหน้าแล้วทีนี้เราก็ได้ประชุมต่อนะครับผมก็ได้ประชุมคณะทำงานต่อแล้วก็ไปเยี่ยมเยียนสถานที่หลายๆที่ไปดูบ้านแล้วก็ไปโรงเรียนอรุณศาสตร์ของท่านกรรมการกลางจังหวัดปัตตานีก็คือท่านอาจารย์ซาลาฮุดดินบินฮายียูโซหมดเลยครับพี่น้องเขาไปช่วยคนอื่นแต่ตัวเขาเองนี่โรงเรียนซึ่งเป็นมูลนิธินะไม่ใช่โรงเรียนส่วนตัวพังพินาศเลยข้าวของตัวอาคารยังอยู่แต่ข้าวของไม่เหลือเลยคอมพิวเตอร์30ตัวงบประมาณที่ผมไปดูที่ความเสียหายประมาณ4ล้านบาทนะครับเราก็ไปเยี่ยมเยียนกันและจากนั้นก็ไปหารือกับท่าน วะดือระแมมะมิงจิประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีเพื่อจะหาแนวทางเนื่องจากผมเห็นว่า พอน้ำท่วมเนี่ยคนก็ไปกันพี่น้องนะจังหวัดต่างๆก็ไปช่วยกัน100,000ก็ไป 50,000ก็ไป 200,000ก็ไปแล้วก็ไปซื้อของแจกนะก็เหมือนที่มูโนะแหละครับไอ้ตรงกลางไข่แดงไม่ค่อยได้ไอ้รอบๆนี้ได้หมดก็ตรงนั้นเหมือนกันไอ้ปลายซอยสุดซอยซึ่งไปไม่ได้น้ำท่วมไม่ค่อยได้พี่น้องแต่ข้างหน้าเนี่ยอาจจะได้อยู่บ้างนะครับแล้วพอเสร็จก็จบเราก็เลยหารือว่าเราจะเยียวยาก็คือช่วยระยะยาวก็นัดประชุมกันว่าใน 3-4 จังหวัดเนี่ยประชุมแล้วก็ผมก็จะมาจัดงานใหญ่ที่กรุงเทพในวันที่5นะครับได้เรียนเชิญอาจารย์วันมหมัดนอมัทาแล้วเรียนแจ้งท่านจุฬาราชมนตรีแล้วก็จะจัดงานโต๊ะจีนนะครับการกุศลเพื่อนำรายได้ต่างๆเหล่านี้ไปเยียวยาพี่น้องในพื้นที่ นะครับไปเยียวยาก็คือไปซ่อมแซมบ้านตั้งใจว่าจะซ่อมแซมสัก60 ถึง 90 หลังจังหวัดละ20 ถึง 30 หลังแล้วแต่งบประมาณนะครับค่าใช้จ่ายก็หลังหนึ่ง 20,000 30,000 50,000 ก็คงไม่เกินแสนขึ้นอยู่กับความเป็นจริงนะครับแล้วก็คงจะเก็บภาพพวกนั้นมาให้พี่น้องพอหลังจากจัดงานหลังเดือนรอมฎอนเนี่ยเราก็จะรวบรวมเงินซึ่งตอนนี้เราก็จะให้พื้นที่ทั้งคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั้งคณะทำงานที่ผมมีอยู่แล้วไปตรวจสอบประเมินและส่งภาพนะฮะพร้อมกับรายละเอียดมานี่คือสิ่งที่เราได้วางแนวเอาไว้นะเพราะเราเน้นในเรื่องของการเยียวยานะครับแล้วการเยียวยาก็ต้องหาเงินนะเวลาผมจัดงานพี่น้องอยากจะมีส่วนร่วมก็มาซื้อเป็นโต๊ะจีนบ้างบริจาคบ้าง และพอหลังจากที่กลับมาแล้วเนี่ยผมก็ได้หารือกับท่านอาจารย์อรุณบุญชมนะครับว่าที่จุฬาราชมนตรีนะซึ่งได้เป็นผู้ที่เราให้ความเคารพกันอยู่แล้วมาเล่าให้ท่านฟังก็เลยหารือว่าเราน่าจะทำเป็นลักษณะกองทุนนะกองทุนช่วยเหลือหรือเป็นภาคีเครือข่ายช่วยเหลือผู้ประสบพิบัติภัยและผู้ยากไร้อย่างระยะยาวผมก็เลยเชิญคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดในส่วนภาคกลางเนี่ย10 กว่าจังหวัดมาหารือก็มากัน 60-70 คนพี่น้องทุกคนเห็นด้วยนะฮะทุกคนเห็นด้วยว่าเราควรจะตั้งกองทุนแล้วก็ดูแลกันไปเรื่อยๆมีปัญหามีน้ำท่วมใหญ่ที่อยุธยาที่ไหนก็ตามทีเราก็จะมาประชุมกันแล้วก็รวบรวมระดมทุนไปช่วยเหลือแบบเป็นระบบนะฮะโดยผ่านคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนั้นๆนี่คือแนวทางนะฮะจากปัญหาที่เราได้ทำในฝ่ายสังคมสงเคราะห์มาตลอดระยะเวลาหลายเกือบ10 ปีเนี่ยเพิ่งมาตั้งหลักได้ว่าเราน่าจะทำอย่างนี้นะฮะแล้วก็ทุกจังหวัดทุกคนที่เข้าร่วมประชุมโดยเฉพาะท่านจุฬาราชมนตรีท่านก็ให้การสนับสนุนแล้วก็เลยตั้งกองภาคีนะครับเป็นภาคีเครือข่ายช่วยเหลือผู้ประสบพิบัติภัยและผู้ยากไร้นะฮะภายใต้การอุปถัมภ์ของท่านจุฬาราชมนตรีนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะมาสรุปให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบนะครับเพราะหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวประมาณต้นเดือนกุมภาเนี่ยผมก็จะลงไปเก็บภาพที่คณะทำงานได้ไปประเมินเอาไว้และภาพต่างๆนั้นจะถูกนำเสนอในรายการนี้บ้างในเพจผมบ้างหรือในการจัดงานเพื่อที่จะให้พี่น้องในส่วนกลางได้เห็นว่ามันเป็นความจำเป็นพี่น้องที่เราจะต้องไปช่วยโดยเฉพาะกับพี่น้องคือผมก็ไปทั่วนะฮะเมื่อเดือนที่แล้วก็ไปต้านภัยหนาวที่เชียงใหม่กับท่านประธานยงยุทธก็ไปมอบผ้าห่มเกือบ 2,000 ผืนนะฮะอันนั้นซึ่งไม่มีมุสลิมเลยนะครับพวกชาวเขาบ้างอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นการที่เราทำในลักษณะนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นหน้าที่พี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องในภาคใต้ นะครับฐานะยากจนการจ้างงานไม่มีแล้วก็เจอตั้งแต่อะไรนะครับตั้งแต่กรณีของปล้นปืนตั้งแต่กรณีก่อความไม่สงบคือเซะตากใบน้ำท่วมจนน้ำท่วมใหญ่ที่สุดในรอบ บางคนบอกเป็นศตวรรษบางคนบอก5 ทศวรรษคือ100 ปี50 ปีแต่มันไม่เหลือเลยพี่น้องนะครับความช่วยเหลือของภาครัฐมูโนะวันนี้ความช่วยเหลือของภาครัฐก็ยังไม่ชัดเจนเงื่อนไขเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราในภาคเอกชนก็คงต้องช่วยกันนะครับอันนี้ก็ฝากพี่น้องก็ขอบคุณอาจารย์สมานงามขนงซึ่งผมก็เชิญท่านไปร่วมท่านก็เห็นด้วยนะให้เห็นกับ สถานการณ์ต่างๆนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ได้ให้ผมมานำเรื่องนี้มานำเสนอเพื่อที่จะนะครับในโอกาสต่อไปเวลาผมจัดงานระดมทุนนะเราก็จะมาแจ้งให้ทราบพี่น้องก็ คงจะต้องมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพื่อที่จะให้เรา ทำงานสังคมในลักษณะนี้อย่างมีระบบต่อไปนะครับก็ขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้จากลาพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เราจะเห็นว่าเมื่อมีความเดือดร้อนการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั้นตามกำลังความสามารถของบุคคลและองค์กรแต่ละองค์กร ย่อมมีผลทำให้สังคมนั้นได้กลับมาสู่สภาวะที่ดีขึ้น ในช่วงแวดวงมุสลิมวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ขาดความมั่นใจในตนเอง ประมาททุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กรสถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ 02 184 6810 081 812 9615 การเรียนรู้ในเรื่องราวของอิสลามไม่ว่าจะเป็นอัลกุรอานหรือหะดีษก็ตามนะครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องนำมาปฏิบัติวันนี้อาจารย์ยาซิดนะครับพร้อมแล้วที่จะพบกับเราในช่วงของวะลาหะดีษครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใน ช่วงรายการวันละหะดีษนะครับที่ เราจะมาพบกันนะครับซึ่งวันนี้หัวข้อประเด็นที่ผมอยากจะพูดนะครับก็คือประเด็นในเรื่องของหลักศรัทธา นะครับครั้งที่แล้วเราพูดกันในเรื่องของหลักศรัทธาเกี่ยวกับการศรัทธาต่ออัลลอฮ์นะครับซึ่งในหัวข้อที่2พี่น้องครับการศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์ จะเป็นผู้ที่นะครับคอยเชื่อฟังเป็นผู้ที่คอยรับคำบัญชาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคอยภักดีคอยซื่อสัตย์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวเท่านั้นโดยที่เหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์นั้นจะไม่ทำการทรยศไม่ทำการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเด็ดขาด ซึ่งในซูเราะห์อัมบิยะห์พี่น้องครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงตรัสเอาไว้นะครับในอายะห์ที่19และอายะห์ที่20เกี่ยวกับคุณลักษณะนะครับของเหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์ที่พระองค์นั้นได้ทรงสร้างเนี่ยนะครับว่าพวกเขาทั้งหลายมีลักษณะอย่างไร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงตรัสนะครับในซูเราะห์อัลอัมบิยะห์อายะห์ที่19นะครับบอกว่าวะละฮูมังฟิสซามาวาติวัลอัรฎวะมัลอินดะฮูลายัสตัคบิรูนะอันอิบาดะติฮิวะลายัสตัฮซิรูน อัลลอฮ์บอกกับเราทั้งหลายนะครับบอกว่าและเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่อยู่ในชั้นฟ้าและผู้ที่อยู่ในแผ่นดิน และผู้ที่อยู่ณที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งหมายถึงเหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์ทั้งหลายนั่นเอง อัลลอฮ์บอกว่าลายัสตัคบิรูนพวกเขาทั้งหลายนั้นจะไม่ลำพองตนนะครับจะไม่ตะกับบรจะไม่โอหังนะครับวะลายัสตัฮซิรูนและพวกเขาทั้งหลายนั้นจะไม่มีความว่าเหนื่อยหน่ายในการที่จะเคารพอิบาดะห์ภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายูซับบิฮูนัลไลละวันนะฮาระลายัฟตุรูนพวกเขาทั้งหลายนั้นจะแซ่ซ้องสดุดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งในยามเช้าและในยามเย็นโดยที่เขาจะเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์สดุดีต่ออัลลอฮ์โดยไม่ขาดระยะนั่นเองแต่พี่น้องครับสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่มุสลิมทุกคนนะครับจะต้องให้การศรัทธาให้การเชื่อมั่นต่อเหล่าบรรดามาลาอิกะห์นะครับข้อแรกคือการที่เขานั้นจะต้องศรัทธาถึงการมีอยู่ของมาลาอิกะห์ เชื่อว่ามาลาอิกะห์นั้นมีอยู่จริงนะครับและก็ดำเนินตามสิ่งต่างๆที่เขานั้นได้ถูกมอบหมายจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาข้อที่2นะครับศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะห์นะครับตามที่มีบอกเอาไว้ในอัลกุรอานแล้วก็ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงตรัสนะครับบอกกันแล้วว่ามันกานะอาดูวุลลิลลาฮิวะมะลาอิกะติฮิวะรุซูลิฮิวะจิบรีละวะมีกาอีละฟะอินนัลลอฮะอาดูวุลลิลกาฟิรินอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราทั้งหลายนะครับบอกว่าใครที่เป็นศัตรูต่ออัลลอฮ์ใครที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ปฏิเสธต่อเหล่าบรรดามาลาอิกะห์ของพระองค์บรรดารอซูลของพระองค์ปฏิเสธต่อจิบรีลปฏิเสธต่อมีกาอีล ฟะอินนัลลอฮะอาดูวุลลิลกาฟิรินอัลลอฮ์นั้นจะเป็น ศัตรูนะครับแก่บรรดาผู้ปฏิเสธทั้งหลายเพราะอะไรครับพี่น้องในอายะห์นี้เนี่ยเป็นอายะห์ที่ ในหนังสืออิบนุกะซีรเนี่ยนะครับได้ <coughs> บอกกับเรานะครับว่ามันเป็นความเชื่อของพวกยะฮูดนะครับที่เขานั้นแยกการเคารพภักดีนะในเรื่องของความเชื่อในเรื่องของ มาลาอิกะห์นะเขาแยกกันระหว่างยิบรีนกับ มีกาอีนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มุสลิมผู้ศรัทธาพี่น้องไม่สามารถที่จะแยกได้เราจะต้องเชื่อแล้วก็ให้เกียรตินะครับแล้วก็ยอมรับในเหล่าบรรดามาลาอิกะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงบอกเรานะครับว่าพวกเขาทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้ที่ยอมจำนนเป็นผู้ที่ยอมรับและเป็นผู้ที่เชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่3พี่น้องครับเราจะต้องศรัทธาต่อมาลาอิกะห์ในคุณลักษณะที่เราทราบแล้วก็ไม่ทราบ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราทั้งหลายว่ารอไอตุจิบรีละละฮูซิตตุมิอะติจีนาฮิน ฉันเห็นญิบรีลนะครับในลักษณะที่อัลลอฮ์สร้างมาเนี่ยมีถึง600ปีก นะครับในลักษณะของท่านญิบรีลเนี่ยมีถึง600ปีกเราก็จะต้องเชื่อนะครับในคุณลักษณะต่างๆที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้บอกเอาไว้ซึ่งพี่น้องครับหน้าที่ต่างๆของเหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์มีมากมายเหลือเกิน นะครับซึ่งผมอยากจะยกนะครับตัวอย่างสัก5ท่านท่านแรกก็คือท่านญิบรีลอะลัยฮิสสลาม นะครับท่านมีหน้าที่ในการที่จะรับคำสั่งจากอัลลอฮ์ นำวะฮีนะครับสารจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาส่งให้กับเหล่าบรรดาศาสนทูตนะครับหรือเหล่าบรรดารอซูลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองคนที่สองพี่น้องครับมีกาอีนทำหน้าที่ในการที่จะนำริสกีต่างๆนะครับมาสู่โลกนะอย่างเช่นนะครับในเรื่องของน้ำฝนหรือการเจริญเติบโตต่างๆของต้นไม้เป็นต้นท่านที่3คืออิสรอฟีนทำหน้าที่นะครับในการเป่าสังในวันกิยามะห์แล้วก็เป่าสังในการที่จะให้ทุกชีวิตฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในวันกิยามะห์ ท่านที่4พี่น้องครับมาลิกินเมาต์ก็คือทำหน้าที่นะครับในการที่จะดึงวิญญาณรับดวงวิญญาณบุคคลที่เขานั้นถึงเวลากำหนดถึงอายันของเขาและท่านสุดท้ายพี่น้องครับชื่อว่ามาลิกนะครับมาเลกาที่ชื่อว่ามาลิกเป็นผู้ที่คอยดูแลนรก ต่างๆนั่นเองซึ่งพี่น้องครับผมอยากจะฝากกับเราทั้งหลายนะครับว่าจำเป็นที่มุสลิมทุกคนนะครับในการที่จะต้องเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาต่อเหล่าบรรดามาเลกาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่ให้เราทั้งหลายนั้นอยู่บนหลักการอยู่บนความเชื่อที่ถูกต้องนั่นเองวะซัลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
และนี่คือทั้งหมดของรายการมุสลิมไทม์ซึ่งพบกันเป็นประจำนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้ผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ขอเชิญร่วมงานการกุศล รวมน้ำใจสู่บางอ้อเพื่อระดมการมีส่วนร่วมก่อสร้างลานศาสนกิจและที่อาบน้ำละหมาดของมัสยิดในวันเสาร์ที่ 27 มกราคมเวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาณบริเวณมัสยิดบางอ้อซอยจรัญสนิทวงศ์ 86 กรุงเทพมหานคร โดยภาคเช้าประธานในพิธีได้แก่นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ส่วนภาคค่ำได้รับเกียรติจากนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานเปิดงาน ในสังคมทุกวันนี้ถ้าหากว่ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันต่างคนต่างไม่ยอมกันก็จะเป็นปัญหาแต่ถ้าหากว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสงบนิ่งและหยุดเสียเหตุการณ์ต่างๆก็คงจะสงบด้วยดี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า บุคคลใดที่สงบนิ่งไม่ตอบโต้ คือผู้ประสบความสำเร็จบันทึกโดยบุคอรี